เขาเรียกอะไรนะ turn จากทฤษฎีมันเป็นการปฏิบัติใช้จริงเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ครอบคลุ่มในทุกๆมิติเนาะ
ใช แล้วนามิชอบตรงที่มันเป็นการที่เขาแนะนำให้มันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วเนาะว่าเราต้องการอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันจะตอบโจทย์เรามากที่สุด แล้วมันเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้จริงด้วย
ค่ะค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่า โอ้ นอกจากเรื่องที่เราใช้เขาถามในทุกๆเรื่องแล้วเนี่ยค่ะ เขาเองก็ช่วยในเรื่องของการเงิน การจัดการเงิน หรือแม้แต่การออมการลงทุนของเราได้ดีเลย
ค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะทางทางฝั่งทาง จี เอส บี เองทางโคโชเองเอ่อในส่วนในแง่ขององค์กรที่ดูแลในเรื่องของการออมเป็นหลักเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีหรือ
ครับ ครับ
เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าหรือคนที่มาใช้บริการของเรามากน้อยยังไงบ้างฮะ
อ่าครับผมถ้าพูดถึงโลกการเงินทุกวันนี้มันไปไกลมากเนาะธนาคารออมสินก็พยายามพัฒนานะครับให้กับทันเทคโนโลยีทีนี้ลูกค้าออมสินแต่ก่อนก็คือว่าถ้าสมมติจะไปฝากธนาคารก็อาจจะต้องไปที่สาขาอ่าเวลาทำการเท่านี้เท่านี้แต่ทุกวันนี้แอป MyMo ของเราอะครับทำธุรกรรมเอาเงินออนไลน์ได้เลยนะครับธุรกรรมการเงินออนไลน์หมายความว่าถ้าเราอยากจะสร้างวินัยการเงินของเราในยุคดิจิทัลนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าบัญชีสมมตินะตั้งค่าบัญชีว่าให้ตัดออมทุกวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับถ้าสมมติเงินเดือนออกวันที่ยี่สิบห้า
คือการตัดออมใช่ไหมฮะ
ตั้งค่าการออมอัตโนมัติ
อ๋อ
อ่าถ้าเรียกตามหลักการเงินเขาจะเรียกว่า ดี ซี เอ Dollar Cost Average ก็คือว่าถัวเฉลี่ยออมสม่ำเสมอตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าจะเป็นแบบสายออมสายลุ้นหน่อยก็จะเป็นสลากออมสินอ่าลูกค้าสลากออมสินนี่คือแน่นอนอยู่ทั่วประเทศสลากออมสินหนึ่งปีสองปี
นามินี่ชอบมากเลยค่ะ
แม่ผมก็ชอบนะ
อ่า
นี่เดี๋ยวแม่
เคยได้รถแคมรี่มาคันจากธนาคารสลากออมสิน
ว้าว
ที่นี่เลย
ทำไมนามิไม่เคยได้เลย
มารับข้างหน้าตึกนี่เลย
แม่ดิฉันเป็นคนชวนดิฉันลงทุนสลากออมสินด้วยนะ
ครับ อ่า ถ้าสมมุติแบบลูกค้าแบบดั้งเดิมต้องการความอุ่นใจหน่อยเอ้ยขอถือใบสลากหน่อยก็จะมีรูปแบบใบสลากแต่ถ้าลูกค้ายุคใหม่ดิจิทัลหน่อยก็คือซื้อแบบออนไลน์ครับสลากออมสินดิจิทัลครับล่าสุดประสบการณ์ครับเมื่อปีที่แล้วธนาคารออมสินฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีโอ้มีโอกาสได้โค้ชลูกค้าผู้โชคดีถูกรางวัลออมสินสลากออมสินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทประสบการณ์ชีวิตคือแบบสุดว้าวมาก
ตาเขาเป็นไง
นะครับ
สดชื่นสดใส
หน้าตาสดชื่นสดใสเป็นคนที่วินัยการเงินดีมาก
อ่าดีแล้ว
และเรื่องสำคัญคือเป็นคนไม่มีหนี้มีแต่เงินออมครับ
อ่า แล้วได้ไปอีกร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะฮะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านครับตอนนี้เครียดไม่ได้เครียดว่าทำยังไง <laughs> เครียดตอนนี้คือเครียดว่าทำยังไงจะใช้เงินหมดนะครับตอนนี้
อายุสักเท่าไหร่อ่ะ
เป็นข้าราชการบำนาญน่าจะอายุหกสิบอัพครับห้กสิบ
โอ
แล้วพอถูกสลากออมสินรางวัลที่หนึ่งปุ๊บสิ่งที่จะตามมาทันที
happy เลย อ่า
ญาติเขาจะเยอะขึ้นมาทันทีเลย
ใช่แล้วครับต้องเปลี่ยนเบอร์
เหมือนลอตเตอรี่ นอกจากญาติเดี๋ยวจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยสิ อันนี้น่ากลัวแทน
ครับ
อยู่ดีๆก็คือเป็นยุยญาติเยอะขึ้นมาเลย
อ่าทีนี้ทางธนาคารออมสินก็มีการพัฒนาสื่อความรู้เทคโนโลยีต่างๆให้ทันกับยุคทันสมัยด้วยไม่ว่าจะเป็นการบรรยายให้ความรู้ทางการเงินนะครับปกติถ้าไป
นะฮะ
onsite เนี่ยโอ้โหจะไปแต่ละที cost ก็แพงค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับบางทีไปภาคเหนือสุดยี่สิบคนก็ไม่คุ้มละเราเลยใช้เทคโนโลยีของการให้ความรู้การเงินออนไลน์